ยูมิสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
วันนี้อยู่ที่รายการ
มองด้วย ยูมิ
Yumi family
Yumi family
นี่ยูมิจะพาไปเที่ยวบอก
ยูมิ
วันนี้ยูมิพามาดู
อันนี้ที่ไหนเนี่ย ที่ซันตาคลอสใช่ไหมอยู่เซ็นทรัลเวิลด์
อยู่เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ
วันนี้อยู่เซ็นทรัลเวิลด์เซ็นทรัลเวิลด์นี่มากับไอ้ตัวแสบ
ยูมิหันมา
ให้นี่นำรายการเลย
มีบอกว่าตรงนี้มีอะไรตรงนี้มีไฟ
ยูมิมีอะไรลูกยูมิต้องมาตรงนี้ค่ะ ยูมิแนะนำด้วยลูกว่ายูมิจะไปตรงไหน อะไรคะ อะไรอะลูก
เข้าไปถ่ายรูปก่อนเลย เข้าไปถ่ายรูปเข้าไปถ่ายรูปอะถ่ายรูปสวยๆกัน
ถ่ายรูปไหมคะ
ถ่ายรูป
ตอนนี้หม่าม้าอัดคลิปอยู่ โอ้ไม่ต้องถอดลูกไม่ต้องถอดรองเท้าค่ะไม่ต้องถอด
โอเคมาถ่ายรูปกันตรงนี้
ว้าว
สถานีแรกเลยของ
สี
นี่เหรออ๋อน้องจะนั่งตรงนี้
อ๋อนั่งโต๊ะอะไรนะ
เอาเหรอตรงนี้เหรอ
เขาบอกว่า ห้ามนั่งบริเวณนี้
อ๋อมานี่มาอยู่นี่มาถ่ายรูปถ่ายรูปเฉย
นี่ถ่ายรูปตรงนี้ลูกนี่เข้ามาตรงนี้นี่
ทางไงนู่นน่ะสวยๆอ่ะ เออนะ สวยไหมสวยไหมสวยไหม
ว้า
ยืนถ่ายรูปแบบ
โอ้โห
ยิ้มหวานๆยิ้ม
ยิ้มโอเค
ไปไม่ได้ค่ะลงไปไม่ได้ ไปตรงไหนต่อยูมิพาไปตรงไหนต่อลูก
ยูมิจะพาไปตรงไหนต่อคะ
สีวันนี้ยูมิจะพาไป
ยูมิจะพาไปตรงไหนต่อลูก
ดูไฟ
มีระบายสีด้วย
นี่มีหลายที่เลยลูกมาดูตรงนี้ต่อค่ะ
ไปดูตรงนู้นกันนี่มีพี่เขาวิ่งเล่นข้างบนเวทีด้วย
นี่เขาอยู่บนเวที
อัดไหมถ่ายไหม
เขาอ่านแต่คลิปวิดีโออย่างเดียว
เนี่ยยูมิ โอ้ยตรงนู้นเขามีเวทีกิจกรรมด้วย ตรงนี้เลยเซ็นทรัลเวิลด์นี่ยูมิเดินไปแล้ว เนี่ยมาม่าถ่ายคลิปเนี่ยเดี๋ยวถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอให้เนี่ยอยู่กับยายจ๋าเลย เออ สวยไหมยูมิอยากเล่นอะไร ตอนนี้ยูมิอยากเล่นอะไรก่อน ยูมิอยากเล่นอะไรก่อน ว้าวนี่มันตัวอะไรอะหนูเหรอ ว้าว อุ้ยเด็กมาเต็มเลย ไหนยูมิอยากจะเล่นอะไรเดินเข้าไปบ้านสักบ้านเลยไหนอะ มันวิ่งใหญ่เลย <laughs> ยูมินี่วิ่งใหญ่เลย วิ่งได้วิ่งใหญ่เลย ผิดกับปีก่อนที่มาอุ้ยอันนี้ตัวอะไรอ่ะ
ไปไม่ได้ค่ะลงpi
เดินไม่รอเลยอ่ะ
ไม่ไปสักอย่าง เดินผ่านอย่างเดียว เอาละครับตอนนี้ เกิดเหตุวิ่งไล่จับ วิ่งไล่จับกัน วิ่งไล่จับกัน เดินไม่ทันแล้ว เนี่ยยายต้องบอกเลยบอกว่า ยูมิยูมิวิ่งเร็วไม่ได้นะ เดี๋ยวหายแล้วโดนจับไปเลยนะ อะไรเหรอ ไฟ อ๋อ ข้างบนก็จะเป็นไฟ LED เป็นหลอดระยิบระยับเลยนะจ๊ะ สวยมากเขาทำแบบเป็น feel ประมาณดาว อ๋อ แล้วก็นู่นอันนี้เป็นตัวเหมือนนางฟ้า ใช่ไหม แล้วก็สยายปีกเป็นไฟวิบแวบวิบแวบเลย สวยจัดจัด
มีลาบู
เฮ้ย อันนี้ลาบูบูเหรอ อ๋อ นี่ไงเขาเอา art toy มาตั้งโฆษณา ว้าว สวยไหม
เจออะไรคะลูก
ไฟสวยค่ะ
ไปช่วยค่ะ
ไปเลย
ยูมิอย่าวิ่งไปออก
วิ่งไม่ทันแล้วเนี่ย <laughs> ทำภารกิจใหม่
ยูมิพาไปดูอะไรนู่นนู่นดูไฟ
วิ่งไล่ลูก
สวยสวยเนี่ย
ยูมิแนะนำก่อนยูมิจะไปไหนคะ
ยูมิไปไหนไปไหนแนะนำก่อน
ไหนยูมิไปไหน
ชี้ด้วยไปตรงนู้น
วันนี้มากับยายจ๋า
สวยค่ะ
วันนี้เรามากับยายจ๋า แล้วก็ยูมินะฮะ มาทั้งยายมาทั้งหลาน ตอนนี้หลานพายายเที่ยว จะถ่ายรูปสวยๆไหม นี่ก็จะกลายเป็น
จัดงาน
อุปกรณ์จัดงานอาร์ตทอย
จัดงานวันปีใหม่
นี่ก็จะ งานจะอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ จัดงานใหม่ๆ น่าจะถึงตอนปีใหม่เลย ตั้งถึงวันที่1ปีหน้าเลย แล้วก็อาจจะ late ๆไปหลายๆวัน โอ้แล้วก็จะมีของขายตามสไตล์เนาะ มีเยอะแยะเลยว่าอยากจะซื้ออะไรก็ได้ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นงานแบบงานฟรี เขาจะมาโฆษณาแบบอย่างเงี้ยลาบูบูอย่างเงี้ยน่ารักน่ารัก เออ เหมือนประมาณว่า อาร์ตทอยหรือว่าพวกโคคาโคล่าอะไรเงี้ยเขาจะเป็นสปอนเซอร์จัดงาน ของที่นี่อยู่แล้ว เออ
นู่นยืน
แล้วเขาก็จะมีอุ้ยอยู่นี่นู่นรถไฟเปล่า
อุ้ยมีควันออกเลยอะ
มีควันด้วย ควันน่ะตีมมากับตีมโคล่ารถไฟเห็นเปล่ารถไฟเครื่องจักรไอน้ำ ดูตรงนั้นดิ รถไฟควันเยอะเลย บึ้มไหมสวยไหม
สวยไหมคะสวยไหมลูก สวยไหม
สวยไหม ไปดูรถไฟไหม รถไฟโคล่าป่ะ เอาไหมไปดูรถไฟโคล่ากันดีกว่า Let's go ให้ยายจ๋าพาไป ให้ยายจ๋าอุ้มไป เดี๋ยวป๊า
ป๊าพาไปเหรอ
ให้ใครพาไป
ให้ใครพาไป ให้ป๊าป๊าพาไปเหรอ โอ้ตอนนี้นะคะ คนเยอะมากเลย ยังไม่ถึงปีใหม่เลย แต่ว่าคนเยอะมาก มีจระเข้ด้วย เขามีกิจกรรมให้ทำเยอะแยะเลย แล้วนั่นไงมีควันออกด้วยปูนปูน มีรถไฟเหรอป๊า ป๊า
เดี๋ยวจะต้องรอรถไฟนี่ Early Express ดูดิรถไฟควันเต็มเลยควันเป็นควันอะไรวะแปลกใจได้
ไอ้น้ำเหรอมั้ง
ไม่น่าใช่
ไม่น่าใช่ ว้าวยูมิมีมังกรด้วยในก็อดซิลล่า
ไปรอขึ้นรถไฟกันไหม งั้นไป ขึ้นข้างหลังกันดีกว่าข้างหลังรถไฟก็ได้ ไม่เอาตรงข้างหน้าครับ
อันนี้เป็นเหมือนแบบว่ารถไฟจำลองชึกชัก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  ห้ามจับนะป๊าป๊าเขาบอกว่าห้ามจับ
อ๋อจับไม่ได้โอ้โหมันเป็นแบบ
จับไม่ได้มันเป็นกระจกนะ ใช่ห้ามจับเป็นกระจก
อันนี้ก็จะเป็นเหมือนโบกี้รถไฟโบกี้ มันก็จะเป็นห้องกระจก
โบกี้ขนของขนซานต้า
เป็นเอ็ก
ขนต้นไม้ แต่ลาบูบูตัวใหญ่มากเลยอ่ะ ป๊าป๊าลาบูบูตัวใหญ่มากเลย
อ๋อพี่เขาพาไปขึ้นรถไฟแล้ว
นี่ป๊าป๊าลาบูบูตัวใหญ่มากเลย ยูมิแป้งนี่ลูกยูมิแป้งเดี๋ยวยูมิแป้งนะ
ไปแป้งเลยแป้งเนี่ย หนึ่งสองสามแป้ง รถไฟจะออกแล้วค่ะพูดด้วย รถไฟขบวนที่หนึ่งจะออกแล้วค่ะ
รถไฟจะออกแล้วค่ะ
ว้ายว้ายว้าย เสียงดังว้ายเสียงดัง
ให้พี่เขาแป้งด้วยลูก
ให้พี่เขาแป้งด้วยพี่เขาอยากแป้งด้วย
เนี่ยพี่เขาแป้งด้วยโอ
พี่เขาเป่งดังเลย
้
รอพี่เขาก่อน เฮ้ยรถไฟหยุด
ว่าไงป้า
รถไฟหยุดแล้วควันไม่มีแล้วเห็นปะ ไม่หรอ ไม่ขึ้นหรอ
หนู
อ๋อหนูบอก
โอ้ของปลอม
มันเป็นรถไฟขึ้นไม่ได้หรอแต่พี่เขาก็อยากขึ้นนะน้องอยากขึ้น
ป๊าป๊าไปดูตรงนู้นกันไหมนั่นน่ะ
ไหนมีอะไรต่อ มีลาบูบูด้วยไหม
นี่มีโอ้มันสวยมากเลยนะ
มาขอ
มีถ่ายรูปไหมหมอมาถ่ายรูปให้
นี่มาถ่ายรูปก่อน
หนึ่งสองสามยิ้มหวานกันยิ้มหวาน ยิ้มหวาน <laughs>
เอาแก้มด้วย อะไรเหรอ ไปดูนู่นไหมอ่ะ ไปดูต้นคริสต์มาสไหม
เดินต่อแม่ป้า เดินไปป๊าป๊ามันมีร้านอาหารด้วยเนี่ยพาไปดูร้านอาหาร
ใช่ใช่
ใช่ป่ะ อันนี้เขาขายโค้ก ในโบกี้อันนี้มีอะไรอ่ะลูกมีร้านอาหารเหรอคะ
รอกัน
โบกี้เขามีร้านอาหารด้านใน ในโบกี้มีร้านอาหารด้านใน
มีร้านอาหารด้วยน่าถ่ายรูปจังเลย
แล้วก็มีร้านโค้กด้วย
ขึ้นรถไฟเปล่าไม่ขึ้นแล้วเหรอ
นี่ยายวันนี้ยายมากับยูมิด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ เย
เย้
ดูไฟกันค่ะ
้
อยู่มีกินไก่ไหม
ไฟกันเดี๋ยวนี้บอกเพื่อนๆวันนี้มาดูไฟค่ะ
เดี๋ยวไปดูตรงนู้นกันลูกปะ ไปดูตรงนู้นกัน ไปดูตรงนู้นกันดูซิว่ามีอะไรบ้างนะ อะไรนะลูก
อันไหนขออันไหนขอ
จะเล่นไรเดอร์เหรอ
อยู่ไหน
ไหนลองเดินไปดูมีเปล่า
บ้านหรือเปล่า กินได้ป่ะ น่าจะหยิบเอง
ชึกชักชึกชักชึกชักเลยอ่ะโหอันนี้แบบ
ข้างในมีของขายด้วย
เขาข้างในเขาขายอะไร
มีอะไรขายบ้างนะ
เราไม่ได้เตรียมอุปกรณ์อะไรมาเลย
ยังไม่ได้ไปดูลาบูบูเลยอ่ะ ลาบูบูตัวใหญ่
นี่ อันนั้นมียามเฝ้าประตูด้วย ยูมิจะไปดูไหนคะ
ไปดูห้องหิมะดีกว่า ไปดูหิมะดีกว่า
มาแบบชิลๆเลย ยูมิจับตุ๊กตาหิมะเหรอคะ นี่ไงที่เขาบอกเธออะครีมอันเนี้ย
ห้องหิมะ
ใช่ ว้าว ยูมิจะไปไหนคะ ไปดูของกินเหรอลูก โอ้มีป๊อปคอร์นด้วยนี่นะยูมิมีป๊อปคอร์นด้วย มีป๊อปคอร์น SF ด้วยเอาเปล่า ป๊าป๊า มีโรงหนังด้วยอ่ะ มีโรงหนังด้วยอ่ะ อันนี้โมอาน่า2
เขาไปถ่ายรูปโมฮาน่ากันไหม
มีกิจกรรมนี่ไงยูมิมีโมอาน่าด้วยมาดู นี่ไงมีโมอาน่าตัวจริงด้วยนะ มีเจ้าหญิงโมอาน่าตัวจริงด้วยนะ
อ้าวไม่ดูกลับนะกลับบ้านดีกว่าปะกลับบ้านดีกว่าปะ
จะกลับ นี่ไง มีโมอาน่าเห็นเปล่า มีโมอาน่ ด้วยเห็นไหม โอ้สวยมากเลย นี่เฮเฮหรือเปล่าลูก ใช่เฮเฮเปล่า ใช่ไหมคะ ใช่ไหม นี่โมน่า นี่ ว้าวอันนี้กำลังจะเข้า ยูมิไม่ดึงนะคะ
Moo, moo, moo. Cows in the pasture, moo, moo, moo. Cows in the pasture, moo, moo, moo. Skip to my loo, my darling.
หมู ไก่ชื่ออะไรลูกเฮเฮปะ
Little red wagon painted blue. Little red wagon painted blue.
ยายถ่ายรูป อยู่
Little red wagon painted blue.
ยายถ่ายรูป อยู่
Skip to my loo, my darling.
นี่โมน่าห้องก็จะเป็นห้องกว้างๆเนี่ยทุกคน นี่
Off to Texas 2 by 2. Off to Texas 2 by 2. Off to Texas 2 by 2. Skip to my loo, my darling.
อ๋อ เป็นตัวอย่าง โมอาน่าแห่ง
Skip to my loo, my darling.
ใช่ไหม ไปบอกยายมาดูอยู่กับยูมิหน่อยเร็ว ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ
What'll I do?
Let's go ไหนยายไปไหนแล้วอ่ะ
What'll I do?
ยายไปไหนแล้วล่ะ
My darling.
พี่เขาถ่ายรูปอยู่ ไปไหนต่อ
เอายายหายแล้วเนี่ย
Skip to my loo, my darling.
ฝากกดติดตามช่อง YouTube Yumi Family Subscribe กดไลค์และกระดิ่งได้เลย แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ